ฮะ เดี๋ยวเบิ้งขออนุญาตเบิ้งนะครับ เป็นผู้คือแม่เนาะครับให้บ่เนาะ มาลูกไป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 ฮะ <laughs> ไปลูก <laughs> ฮะ ผู้คือแม่เดี๋ยวเบิ้งก่อนนะครับ เป็นตัวผู้คือตัวแม่เนาะ เพิ่งจะออกนะครับพี่น้อง แต่ว่าแม่นี่ก็เป็นโรคเท้าปากคือกันนะครับ โอ้ย ปีนี้เป็นปีที่งัวควายเป็นโรคเท้าปากนี่ ควายเป็นโรคติดโรคนะครับ พี่น้อง เป็นโรคปากเท้านะครับ แต่ว่า
เท้าเปื่อย
เท้าเปื่อย
ไปเบิ่งยามสังเกตยามเกี่ยวเกี่ยงนี่
ครับเพราะว่ากายมาทางนี้ เป็นเดือนแล้วก็เห็นอยู่ในคอกจังซี่นะครับ แต่ว่าไอ้ ตัวแม่นอนอยู่นี่ไปทับหยังก็แม่ไอ้ดอนว่าติ
แม่นดอนบ้านนกก๋อยของพ่อนาค
ควายดอนบ่ครับ
แม่นพอมันคุยดอนได
โอ้ทับควายดอน
เสียวมาทับ
ทับควายดอนฟาร์มบ้านหนองกอยของฟาร์มพ่อนาค เพิ่นชื่อว่านาคบ่ครับเนี่ยเจ้าของเพิ่นเนี่ย
แม่น เจ้าของฟาร์ม
เจ้าของฟาร์มพ่อนาคบ้านหนองกอยนะครับโอ้ยเดี๋ยวมื้ออื่นผมสิไปเล่นบ้านหนองกอยครับพี่น้อง
ฟาร์มเพิ่นกล้วยทับเพิ่นหลายทับเอาจังซั่นล่ะ
บ้านหนองกอยขอนแก่นครับพี่น้องเพราะว่าเบิ่งแต่ว่า ไปทับแล้วทับจักเดือนแล้วครับเนี่ย เป็นพ่อพันธุ์ใหม่แม่นบ่ครับ
แม่น
พ่อพันธุ์ใหม่เพิ่งจะตีตลาดเนาะ
แม่นเฮาเพิ่นชนะวังใดๆเด้เพิ่นเอาไป
โอ้
นี่อยู่ตัว
อ๋อ เพิ่นเอาไปประกวดติครับแม่
เจ้าดอนเพิ่นนี่ แม่น
ไปประกวดอยู่ไสครับ
อยู่ไสล่ะ เราบอกอยู่ไสบ่บัดลืม
แต่ว่าเพิ่นชนะเนาะเป็นพ่อดอน
แม่นบ่ดอนเราสิมีปานเราสิมีปานอยู่ข้างๆน่ะตัวพ่อ
อ๋อ อ๋อครับครับครับ โอ้ยทับแล้วพอมาติดเป็นโรคปาก <laughs>
ทางว่าหมอก็ว่าบ่เป็นหยังแต่ว่าซ่อมมึงอยู่กับลูกมันก็ดิ้นอยู่เดือนที่10นี่ล่ะ
ครับ อ๋อนี่เดือนที่10แล้วบ่ครับแม่สิออกแล้วตัวนี่
แม่น แม่น
โอ้ย
ตัวหนึงก็อยู่พุ่นคือกันกับเดือนเข้าเดือน10คือกัน
กะ อ๋อเพิ่นทับ2,000บ่ครับแม่
แม่น
โอ้ครับดอนฟาร์มพ่อนาคบ้านหนองกอยขอนแก่นนะครับพี่น้องอำเภอเมืองขอนแก่น
ในคอกนี่ คอกนี่เพิ่นสิทับอยู่นำพ่อนาคดอก
ครับ เป็นใน
บัดก่อนก็ลูกเจ้าบอย ลูกเจ้าเบิ้มมาทับอยู่นั่นมีหมด
โอ้เบิ่มพันล้านนั่นน่ะ
ของเจ้าอ้วนก็อยู่คอกนั่นสิมีเจ้าอ้วน
โอ้ขออนุญาตเด้อแม่ ของแม่ควายแม่เลยบ่นี่
แม่น
โอ้นี่ครับผม บ้านหนองตะไคร้นะครับผมยังอยู่ฟาร์มควายบ้านหนองตะไคร้บ้านหนองตะไคร้นี่ควายหลายเด้พี่น้องครับ
แม่นมัน
พอดีมีทับลูกเบิ่มแล้วก็ ทับพอทับไอ้ลูกดอนบัดนี้ผมก็
มีอัน
เป็นซื้อพ่อพันธุ์ใหม่เลยนะครับพี่น้องไปประกวดชนะมาสดๆร้อนๆนะครับ บ้านหนองกอย บ้านนี้ของแม่ทับพอดอนนี่จักโตครับ
ทับตัวนี้ตัวนี้บ่ขึ้น
ตัวนี้บ่ทันขึ้นเนาะตัวนี้ยังน้อง
อยู่อันอยู่คอกนั่นอีกตัวหนึ่ง
ครับ
ทับเจ้าดอน
ทับเจ้าดอนโอ้ 4,000 ผลตัวที่สองตัวเลย
แม่นของ
ครับ
สิมีลูกเจ้าอ้วนอยู่หั่นอีกตัวหนึ่งเด้พ่อนาคคือกัน
อ้วนได้ครับแม่
ฟาร์มน้องก๋อยคือกัน
ฟาร์มหนองกอยคือกันโอ้มืออื่น
สิเหลือลูกมันตัวเถิกอยู่หั่นเพิ่นสิเอาไว้
ครับผม มีลูกของเจ้าอ้วนพร้อม
มีลูกเจ้าอ้วนพร้อมอยู่หั่น
เถียงหน้าแม่อยู่ไกลบ่
นี่อยู่นี่ ขี่ลงไปในเถียงแรกเลยล่ะนี่
อ๋อที่ลงไปเถียงแรก
จ้ามีควาย5-6ตัวอยู่หั่นล่ะ
เถียงอยู่ข้างทางเนี่ย
นี่เถียงอยู่ฝั่งทางนี่สิมีคนมัดขั้วไว้5-6ตัวอยู่หั่นล่ะ
โอ้ซ้ายมือนั่นน่ะอ๋อมือนั่นที่ว่า
เออ
มันมี สามตัวปากแหลคือกันนั่นน่ะ
เออมันคอกมันจืดเพิ่นเลี้ยวไปไว้หั่น
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ตอนนี้อยู่นี่
อยู่นั่นอยู่หั่น
ลูกเจ้าอ้วน
แม่น
เดี๋ยวไปเบิ้งครับพี่น้องเฮาครับผม
นี่ สิมีลูก ตัวเพิ่นทับเจ้าดอนนี่ล่ะลูกเหลือตัวเดียวซำใดตน
ครับผม โอ้เดี๋ยวอันนี้ตัวนี้10 เดือนแล้วเด้อครับพี่น้องใกล้สิออกแล้ว เดี๋ยวบัตรออกแล้วห้าผมผ่านมาทางนี้เดี๋ยวมาเบิ้งแต่ว่าเสีย นี่แหละครับ
นี่ล่ะมองเรามา
เฮ็ดให้เจ็บใจที่สุดก็คือมาป่วยนี่แหละครับพี่น้อง
ป่วยก่อนหมู่
คือไปทางเขื่อนอุบลรัตน์ ก็ว่าควายเป็นเท้าปาก
นี่
ทางเขื่อนอุบลรัตน์มีข้อบวมนำเด้แม่
นี่ล่ะมองย่านก็คือหมอมาฉีดยาแล้วเราว่าบ่เป็นหยังคันผ่านมาปานนี้คือคันกินยาได้บ่เป็นหยัง
บ้านนี้ มีอยู่ทับหนึ่งเพิ่นมีควายอยู่ประมาณ70ตัวไป23ตัว
อืม
ข้อบวมครับ
แม่นคันเราว่าข้อบวมนั่นบ่เกิน
ครับ
3-4 มื้อ
เจ้าของเพิ่นจนถือคิงไข่แม่
ก็เสียดายเนาะ
<laughs> ครับผมควาย23ตัวมันเป็นเงินบ่น้อยบาทเด้
แม่น
เอาเดี๋ยวผมสิไปเบิ่งลูก ไอ้อ้วนนะครับเป็นควายดอนเนาะแม่เนาะ
ว่าลูกเจ้าอ้วนนี่เป็นกล้วยดำได้ตัวเถิก
อ๋อควายดำตัวเถือก
แม่นแต่ว่าตัวนี้
ตัวเถือกที่เป็นปากกันติที่เป็นปากคือกันนั่นบ่ครับอ๋อ
เออแต่ว่าแข้งขาเลยได้พ่อแห้ง
ลูกเจ้าอ้วนนะครับผมแล้วก็ เอาตอนนี้เอาเดี๋ยวเบิ่งทับแต่ว่าก็เอาให้เศร้าเร็วๆเด้อแม่เด้อ
จ้า
เดี๋ยวจักหน่อยมัน พายุก็สิเหมือนแล้วมันก็สิแดดออกมันก็สิไข้จักหน่อยอยู่ดอกนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งลูกเจ้าอ้วนครับพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆครับแม่ครับ ครับโอ้ครับพี่น้องมื้อนั้นก็มาคลิปที่แล้วผมก็มาคอกนี่แหละครับตอนนั้นมีควายผูกไว้อยู่3ตัวนะครับก็พอดีพ่อที่เพิ่นเป็นที่คุยกับผมอยู่มื้อนั้นเพิ่นก็อยู่ในอาการ สีซึมๆเนี่ยนะพี่น้องเฮาเพิ่นก็บ่ฮู้ว่า ตัวใดเป็นตัวใดตัวใดไปทับมาจังใดก็บ่ฮู้นะพี่น้องวันนี้พอดีเมื่อกี้นี่พ่อแม่ที่เป็นเจ้าของควายอีหลีแล้วนะครับ อันนี้ตัวผู้นี่คือลูก ตัวผู้นี่คือลูกอ้วนนะครับ พี่น้องลูกอ้วนของฟาร์มบ้านหนองก่อยนะครับ ลูกของเจ้าอ้วนนะครับฟาร์มบ้านหนองกอยฟาร์มของพ่อนาคบ้านหนองกอยนะครับ เดี๋ยวผมสิไปตามหา ผมสิไปฟาร์มพ่อนาคบ้านหนองกอยคลิปต่อไปนะครับ ไปเบิ้งพ่อพันธุ์นะครับก็บ่ฮู้ว่าเราสิให้เข้าไปบ่เด้พี่น้อง อันนี้ลูกไอ้เจ้าอ้วนนะครับ ผมลูกเจ้าอ้วนฟาร์มพ่อนาคหนองกอยบ้านหนองกอยตำบลแดงใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ผมส่วนนั้นกะตัวเทิกน้อยนี่ก็ลูกรู้สึกว่าจะเป็นลูกเจ้าบอยนะครับ ผมลูกเจ้าบอยนะครับฟาร์มบ้านหนองกอยเมื่อนะครับ ก็คือตอนนี้ฟาร์มบ้านหนองกอยที่ผมได้ข้อมูลจากแม่มาเมื่อกี้นี่ก็คือเพิ่นจะทับตัวละ 2,000 นะครับ เจ้าอ้วนนี่ก็ 2,000 แล้วก็มีไอดอนอีกนะครับ ผมไอดอนที่เป็นที่เพิ่งจะชนะประกวดมาสดๆร้อนๆนะครับ เดี๋ยวชนะประกวดอันไหนเดี๋ยวสิไปหาข้อมูลในเว็บไซต์มาให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ ตัวนี้ฮู้นะครับ พี่น้องมื้อนั้นผมเข้ามาครับผมก็ได้ลูบหัวเบิ่งอยู่นะครับ อันนี้เป็นลูกเจ้าอ้วนนะครับ ส่วนตัวน้อยนี่น่าจะเป็นลูกบอยแล้วก็มีตัวออกใหม่มานะครับ พี่น้องเพิ่งจะออกเลยนะครับ อันนั้นคือทับบอยนะครับ ผมบอยพันล้านมื้อนั้นผมมายังพันได้ออกเด้พี่น้อง ที่ผมปล่อยคลิปนั้นลงไปยังพันได้ออกนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ออกแล้วครับ โอ้ได้ผู้คือได้แม่ล่ะเฮ้ฮะเดี๋ยวเบิ้งขออนุญาตเบิ้งนะครับ เป็นผู้คือแม่เนาะครับให้บ่เนาะมาลูกไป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 ฮะ <laughs> ไปลูก <laughs> ฮะผู้คือแม่เดี๋ยวเบิ้งก่อนนะครับ เป็นตัวผู้คือตัวแม่เนาะเพิ่งจะออกนะครับ พี่น้องแต่ว่าแม่นี่ก็เป็นโรคเท้าปากคือกันนะครับ โอ้ยปีนี้เป็นปีที่งัวควายเป็นโรคเท้าปากนี่หนักอีหลีครับ พี่น้อง ผมไปทางเขื่อนอุบลรัตน์กะโอ้หลายนะครับ ผมฟาร์มของทับควายของอีกพ่อคนหนึ่งที่อยู่ริมภูนั่นกะ23 ตัวนะครับ โอ้นี่ลูกเบิ้มนี่ลูกเบิ้ม
แม่นอันนี้
แต่ว่าผมมือนั้นผมลงมันบ่ให้แม่มันดีอยู่
ลูกเจ้าอ้วนบ่แม่นเจ้าเบิ้มลูกเจ้าอ้วนนี่ลูกเจ้าอ้วนน้องกอยนี่
ขอลูกเจ้าอ้วน อ้วนหนองกอยนะครับ
แต่ว่าฮู้
ผม หูอีหลีครับควายตัวนี้แม่เอาไว้เป็นพ่อพันธุ์นะครับ
แฮง เขาใกล้เด้อ จังว่าเพิ่นสิเอาไว้นี่ล่ะเบิ่งแข้งขาเพิ่นบ่หยัง
ยังว่ามัน หู แม่นครับงามแม่ครับ
อันนี้ลูกเจ้าบอยมาทับเจ้าดอน หนองกอยคือกันแม่น
นี่ลูกบอย ลูกบอยแล้วก็ทับดอนแล้วฟาร์มหนองกอยคือกันนะครับกะมื้อนั้นผมมายังเพิ่นได้ออกเด้
แม่ <laughs> เขาก็ออก
เขาก็ออกก็เป็นตัว
เพิ่นได้แม่หมด
ได้แม่หมดนะครับ
นี่ตัวเอี้ยมันนี่
ครับ
นี่ตัวเอี้ยนั่นเพิ่นว่า
ตัวเอี้ยนี่ไปทับหยังแม่
ตัวเอี้ยนี่เพิ่นทับ ของไผล่ะแต่ว่า
โอ
ก็เป็นลูกของฟาร์มนั่นคือกัน
้ ลูกฟาร์มหนองกอยเนาะนี่ลูกเจ้าอ้วนนะครับงามเนี่ยพี่น้องตัวนี้ครับงามแล้วก็หู้พร้อม
ตัวหนาเรา
นะครับงามแล้วก็หู้แล้วก็รูปหล่ออีกต่างหากนะครับเอ้ยเพิ่นให้เขาง่ายบ่แม่ฟาร์มเพิ่นนี่
แม่พอครับ นี่หยัง
ให้เขาอยู่เด้เนาะ
ให้เขาอยู่
เขาไปเบิ่งเนาะแม่ มันอยู่ไปทางโซนใดครับแม่
เอาบ่ได้ไปเดี๋ยวมีแต่โทรเอาเรา
อ๋อโทษอ๋อเดี๋ยวมื้ออื่นไปเลาะนะครับผม
โทรเอาแต่เรามา จ้า
เดี๋ยวคลิปหน้าไปเลาะฟาร์มบ้านหนองกอยครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งนี่ครับเพราะว่าผมเห็นมื้อนั้นผมยังอยากได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นควายที่ เป็นบักเทือกน้อยที่รูปหล่อแล้วก็ฮู้นะครับพี่น้องเป็นตาเอาไว้อยู่นะครับ เอาไว้เป็นพ่อพันธุ์แล้วก็เป็นลูกอ้วน แต่ว่า อีกตัวที่ไปเมื่อกี้นี่คือลูกดอนนี่เดี๋ยวก็ใกล้สิออกแล้วนะครับเดี๋ยวห้าออกแล้วก็ จะได้มาเบิ่งนะครับผม
ลูกดอนคือกันนี่ นี่ก็
นี่แน่ไปทับพอดอน
สูสีกัน
ก็คือทับมาสองแม่ก็คือเป็นเงิน 4,000 บาท ผมว่าบาทมันตกออกมานี่เป็นตัวแม่นี่ มันทวีคูณนะครับพี่น้องเฮา <laughs> แต่ว่าก็ติดกันเนาะแม่มันเนาะตัวนั้นมันก็แหล
แม่น
โอ้ตัวแม่เนาะออกมาครับงามแห้งให้ครับผม
อยากได้แต่กล้วยแม่ยังวะ ตัวนี้
งาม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 ครับ
ของสุรพลดอกไหนสุรพลไก่ตี
ครับเมื่อกี้ผมก็เห็นเรายุดวนในวงนั่นว่างั้น <laughs> เอาพี่น้องเฮาเดี๋ยวพามาเบิ้งนี่ครับ ลูกเจ้าอ้วนนะครับผมเจ้าอ้วนฟาร์มหนองกอยนะพี่น้อง เป็นพ่อพันธุ์ ออกไม่มางามนะครับพี่น้องตัวนี้นะเดี๋ยว ถ้ามีโอกาสนะครับเบิ้งพ่อเราว่าสิเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์แล้วก็อีกจักปีหนึ่งข้างหน้านี่
จะเบิ่งอีกปีนึงข้างหน้ามันเป็นไหน
ตามเบิ้งอีกว่าสิใหญ่ซ้ำไหนสิรูปงามซ้ำไหนนะครับพี่น้องแต่ว่าเห็นซ้ำนี่ก็รูปหล่อแล้วนะครับผมแล้วก็หู้อีกนะครับ เอาขอบคุณหลายๆครับเนี่ย โซกๆมันๆได้ตัวแม่เด้อแม่ <laughs> ออกมาตัวผู้เอาไว้ตัวเดียวก็พอ
เอาไปพ่อพันธุ์ตัวเดียวพอเนาะ
<laughs> ครับผม โอเคนะครับผมบักหยังกับแม่มีซื้อบ่นี่ครับ
เพิ่นนั่นซื้ออาทิตย์
โอ้บักอาทิตย์
จ้า
<laughs> เอาไออาทิตย์นะครับผมพี่อาทิตย์นะครับผมพี่อาทิตย์ลูกอ้วนหนองกอยนะครับ รูปหล่อหล่อที่สุดในหมู่บ้านหนองตะไก้ก็ว่าได้ครับ โอเค ไอ้บักลาขอบคุณหลายๆครับแม่ครับ
อีกจักเดือน 2 เดือนตัวนี้ก็สิออกตัวพุ่นก็สิออกคือกัน
ขอบคุณครับ ครับตัวคุณก็ดีออกอีกโอ้ยสุดยอดมีแต่กำไรนะครับผม ซื้อควายเลี้ยงนี่ดีกว่าเอาเงินไปฝากครับพี่น้อง โอเคครับผม